สกรีนขวด2สีกับระบบหาตำแหน่งสกรีนอัตโนมัติเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คลิปนี้มาดูการทำงานของเครื่องสกรีนมอเตอร์เซอร์โวที่มาพร้อมกับระบบหาตำแหน่งสกรีนอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์จับค่าสีตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยต้องติดตั้งบล็อกสกรีนและเทสีสกรีน เมื่อเรียบร้อยก็เริ่มกันเลย เริ่มสีแรกที่สกรีนด้วยลายสกรีนสีฟ้า ส่วนนี้จะเริ่มจากส่วนใดของชิ้นงานก็ได้ ตั้งค่าเซ็นเซอร์ให้จำค่าสีเพื่อระบุตำแหน่งสกรีนสีที่2แบบอัตโนมัติ เสร็จแล้วมาเริ่มสีที่2กันเลย จะเห็นได้ชัดเลยว่าเครื่องสกรีนจะหมุนตำแหน่งขวดอัตโนมัติเพื่อสกรีนลายให้ตรงกับตำแหน่งเดิม ลดการคลาดเคลื่อนจากการใช้มือจับวางเองได้อย่างมาก สะดวกและแม่นยำสุดๆสำหรับเครื่องสกรีนรุ่นนี้ เมื่อสกรีนเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็เตรียมเข้าสู่ตู้อบลมร้อน และเมื่ออบเสร็จก็พร้อมจัดเก็บชิ้นงานได้เลยทันที จบครบทั้งระบบได้ที่นี่เลย ยินดีให้คำปรึกษาแม้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน โทร 086 842 6859 LINE @NIJINPROPAD